สวัสดีค่ะ ส่วนนี้จะขออธิบายเกี่ยวกับการสร้างเอกสารใบวางบิลนะคะ สำหรับเอกสารใบวางบิลนั้น จัดเป็นเอกสารประเภทธุรกิจของโปรแกรม Leceipt ค่ะ หลังจากที่เข้ามาที่โปรแกรม Leceipt เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่สร้างเอกสารด้านซ้ายมือค่ะ จากนั้นหาหัวข้อเอกสารธุรกิจ และเลือกที่ใบวางบิล โดยส่วนแรกที่เราจะทำการกรอกก็คือข้อมูลของลูกค้านะคะ เริ่มจากชื่อลูกค้าค่ะ จากนั้นนะคะจะทำการกรอกที่อยู่ค่ะ สำหรับการกรอกที่อยู่จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือว่า ถ้าเราทำการเปิดโครงสร้างที่อยู่ มันก็จะเป็นการกำหนดในการกรอกข้อมูลดังรูปนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำการปิดโครงสร้างที่อยู่ การกรอกข้อมูลก็จะเป็นอย่างอิสระค่ะ ในตัวอย่างนะคะจะขอเป็นเปิดโครงสร้างที่อยู่ค่ะ โดยเริ่มจากเลขที่นะคะ จากนั้นให้ใส่ที่อยู่ค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อถนนนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่ข้อมูลจังหวัด อำเภอ ตำบล แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ ระบบของเรารองรับเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ถ้าเลือกเปิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้จังหวัดก็คือจะเป็นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ในตัวอย่างจะขอเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ ส่วนแรกก็คือทำการเลือกจังหวัดค่ะ แล้วก็เลือกอำเภอหรือว่าเขตนะคะ จากนั้นก็จะเป็นตำบลหรือว่าแขวงค่ะ แล้วก็ตามด้วยรหัสไปรษณีย์นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นประเภทผู้เสียภาษีค่ะ ตรงนี้สามารถเลือกได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะมีให้เลือกดังนี้ค่ะ ก็คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เลขประจำตัวประชาชน เลขที่หนังสือเดินทาง แล้วก็ไม่ระบุนะคะ ตัวอย่างจะขอเป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ จากนั้นให้พิมพ์เลขที่ลงไปค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้จะมีให้เลือกเป็นสำนักงานใหญ่แล้วก็สาขาเลขที่ค่ะ ถ้าเลือกเป็นสำนักงานใหญ่ก็จะเห็นดังรูปนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็นสาขาเลขที่ ตรงนี้ก็จะมีเลขที่ให้กรอกค่ะ ตัวอย่างก็จะเลือกเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ ส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อผู้ติดต่อค่ะ ก็สามารถใส่เป็นชื่อของลูกค้าได้นะคะ และกรอกเบอร์โทรค่ะ แล้วก็อีเมลนะคะค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการกรอกข้อมูลของลูกค้าอย่างครบถ้วนแล้วนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเลขที่แล้วก็วันที่ของเอกสารนะคะ ส่วนเลขที่ก็คือพิมพ์เลขที่ลงไปค่ะ แล้วก็วันที่นะคะ เราสามารถเลือกวันที่ได้ค่ะ ดังรูปนะคะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของสินค้าและการคำนวณราคานะคะสำหรับส่วนแรกนะคะ ที่เราจะทำการกรอกข้อมูลมีดังนี้ค่ะ ส่วนแรกก็คือลำดับนะคะ จากนั้นให้ใส่เป็นชื่อรายการสินค้าและการบริการค่ะ แล้วก็พิมพ์จำนวนลงไปนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นหน่วยค่ะ เราก็จะมีให้เลือกดังนี้นะคะ ก็คือขีด ก็คือว่าถ้าหน่วยของท่านไม่มีในระบบของเราก็เลือกเป็นขีดค่ะ ชิ้นต่ออัน กล่อง แพ็ค คละชนิด ส่วนต่อมานะคะ ให้พิมพ์ราคาลงไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนลดนะคะในตัวอย่างจะไม่ขอพิมพ์ให้ดูนะคะ เมื่อลองคลิกนะคะ ก็จะพบว่าระบบทำการคำนวณราคาให้ค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มรายการสินค้านะคะ ก็คลิกที่เพิ่มรายการค่ะ แล้วก็ทำการกรอกเหมือนลำดับที่หนึ่งเลยนะคะค่ะ จากนั้นระบบก็จะทำการคำนวณราคาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือรวมเป็นเงินนะคะ ดังรูปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของหมายเหตุ แล้วก็ผู้จัดทำค่ะ หมายเหตุก็คือพิมพ์หมายเหตุลงไปได้เลยนะคะ ผู้จัดทำก็คือเป็นผู้พิมพ์นะคะ หรือว่าผู้ขายนั่นเองนะคะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ส่วนนี้จะเป็นช่องทางในการชำระเงินนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือว่าส่วนซ้ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลของธนาคารนะคะ ด้านขวาจะเป็น คิว อาร์ Code ของ PromptPay นะคะ ส่วนของข้อมูลธนาคารนะคะ ก็จะมีวิธีการกรอกข้อมูลดังนี้ก็คือชื่อบัญชีธนาคารค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นชื่อธนาคารค่ะ ถ้าเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะมีชื่อธนาคารเป็นภาษาอังกฤษรองรับค่ะ ในตัวอย่างจะขอเลือกเป็นภาษาไทยนะคะโดยธนาคารที่เรารองรับนะคะ มีดังนี้ค่ะ ก็คือธนาคารกสิกรไทยนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคาร ที ที บี ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา และธนาคาร ยู โอ บี นะคะ ตัวอย่างก็จะเลือกเป็นธนาคารกสิกรไทยค่ะ จากนั้นให้ใส่ชื่อสาขานะคะ แล้วก็เลือกประเภทบัญชีค่ะ ก็จะมีเป็นออมทรัพย์กับกระแสรายวันนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อบัญชีเลขที่ลงไปค่ะถ้าต้องการเพิ่มธนาคารก็คลิกที่เพิ่มธนาคารตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกธนาคารที่ต้องการเพิ่มค่ะ จากนั้นก็เหมือนกันนะคะ ก็พิมพ์ชื่อสาขาลงไปค่ะ แล้วก็เลือกประเภทบัญชีนะคะ แล้วก็เลือกบัญชีเลขที่ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ต่อมาต่อมานะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นส่วนของหมายเหตุในการชำระเงินนะคะ ก็พิมพ์ประมาณดังรูปเลยค่ะด้านขวามือนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลของ คิว อาร์ Code ค่ะ ตรวจสอบข้อมูลอีกรอบนะคะ แล้วก็คลิกที่ต่อไปค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะ ระบบจะให้เราทำการทบทวนข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าต้องการแก้ไขก็คลิกที่แก้ไขค่ะ แต่ว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ยืนยันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็สามารถสร้างเอกสารใบวางบิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเอกสารใบวางบิลที่สร้างได้นะคะ ก็จะมีเป็นไฟล์ PDF นะคะ แล้วก็ไฟล์รูปภาพค่ะ ไฟล์รูปภาพสามารถดาวน์โหลด แล้วก็สามารถส่งทางแอปพลิเคชัน Line หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆที่รองรับการส่งเอกสารผ่านรูปภาพได้นะคะ มาดูที่เอกสาร PDF ค่ะ เมื่อคลิกที่นี่นะคะ เราก็จะพบว่าเอกสารนะคะ มีการลงลายเซ็นดิจิตอลค่ะ เราสามารถคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะคะ เพื่อเอาไปใช้งานได้ค่ะ หรือว่าเราสามารถคลิกที่ปุ่มพิมพ์นะคะ เพื่อสามารถพิมพ์ออกมาเป็นรูปแบบของกระดาษได้ค่ะสำหรับปุ่มด้านขวามือสุดนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเลือกนะคะ ปุ่มนี้จะเกี่ยวข้องกับเอกสาร PDF ค่ะ ซึ่งเราจะอธิบายสี่ส่วนดังนี้ก็คือการเปิดเอกสาร ดาวน์โหลด ส่งอีเมล แล้วก็ SMS นะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือการเปิดเอกสารค่ะ จะพบว่าเหมือนกับตอนที่เราคลิกไอคอน PDF เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือว่าตรงนี้เอกสารจะมีการลงลายเซ็นดิจิตอลค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดให้เลือกนะคะ แล้วก็มีปุ่มพิมพ์ ซึ่งสามารถพิมพ์ออกมาเป็นรูปแบบของกระดาษได้ค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นดาวน์โหลดค่ะ ก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะคะจากนั้นนะคะ ก็จะพบว่าเอกสารใบวางบิลที่เราทำการดาวน์โหลดได้นะคะ ก็จะเป็นดังรูปนะคะ วิธีการเปิดนะคะ ให้เปิดด้วยโปรแกรม Adobe Acrobat Reader ดี ซี นะคะ ไฟล์ PDF ที่เราทำการเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะพบเห็นการลงลายเซ็นดิจิทัลดังรูปค่ะส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นการส่งอีเมลค่ะ ก็คลิกที่ปุ่มอีเมลได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะขึ้นเป็นอีเมลปลายทางค่ะ เรายังสามารถสำเนาไปที่อีเมลได้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ถ้าต้องการส่งอีเมลก็คลิกที่ส่งอีเมลค่ะ ถ้าเราส่งอีเมลสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นข้อความเป็นส่งอีเมลสำเร็จค่ะมาดูที่อีเมลปลายทางนะคะ ตรงนี้ก็จะพบว่ามีไฟล์ PDF ส่งมาด้วยนะคะ เราสามารถคลิกที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็สามารถนำไฟล์ PDF นี้ไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ก็คลิกที่ เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะขึ้นเป็นเบอร์มือถือปลายทางค่ะ ให้คลิกที่ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้ามีการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่าส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส สำเร็จ ที่มือถือปลายทางนะคะ ก็จะพบ เอส เอ็ม เอส ดังรูปค่ะ ให้คลิกที่ลิงก์นะคะ จากนั้นทำการกรอกรหัสผ่านที่เราทำการส่งให้ทาง เอส เอ็ม เอส เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดเอกสารนะคะ จากนั้นให้คลิกที่เปิดไฟล์ค่ะ เราก็จะพบไฟล์ พี ดี เอฟ ดังรูปนะคะ ค่ะ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราสามารถสร้างเอกสารใบวางบิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ กด subscribe ได้ที่ FREVATION และสามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Leceipt Official Line at Leceipt ดับเบิลยู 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 ดอท Leceipt ดอท คอม อีเมล support at leceipt dot com โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด เก้า แปด ห้า ห้า ห้า